คนที่ชอบบอกว่าตัวเองเป็นคนพูดตรงๆนั้น
ชอบบอกว่า นั้น
ส่วนใหญ่มักจะพูดเรื่องไม่ดีของคนอื่น ถ้าเป็นเรื่องไม่ดีของตัวเอง ร้อยทั้งร้อย ก็อยากให้คนอื่น พูดถนอมน้ำใจทั้งนั้น การพูดตรงเป็นสิ่งดี แต่ถ้าไม่ตรงคน ไม่ตรงเรื่อง ไม่ตรงกาลเทศะ พูดเมื่อไหร่ หายนะเมื่อนั้น จะตำหนิติเตียนใครก็ต้องดู อย่าให้ตัวเองมีข้อตำหนิอย่างเดียวกับเขา เพราะมันอาจจะย้อนกลับมาหาตัวเรา ก่อนที่จะไปหาเขาได้ อะไรก็ตาม แม้ว่าจะจริง แม้ว่าจะถูกต้อง แต่ถ้าการพูดออกไปนั้นมันไม่เกิดประโยชน์ มีแต่ผลเสีย อย่าพูดดีกว่า พูดแต่ละครั้งไม่ควรทำให้คนอื่น เสียหาย เสียหน้า เสียใจ เสียความรู้สึก เมื่อก้าวพลาดเราอาจตั้งตัวใหม่ได้ในไม่ช้า แต่ถ้ากล่าววาจาผิดพลาด เราอาจเสียใจไปชั่วชีวิต ควรใช้คำพูดที่คิดก่อนพูด อย่าใช้คำพูดที่ว่า เพราะฉันเป็นของฉันแบบนี้ มันจะลดความรู้สึกดีที่มีให้กัน ถ้าเราคิดว่าตัวเองดี แต่คนอื่นไม่ดี จะทำให้จิตใจเราฟุ้งซ่าน สับสน เครียด เป็นทุกข์ เพราะเรามัวแต่อยากพัฒนาคนอื่น จนลืมพัฒนาตัวเอง